ไปดูอีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมครับเรื่องของสาวคนหนึ่งนะฮะร้องสื่อขอความเป็นธรรมเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมาได้ประมาณสัก 2-3 วันแล้ว
ค่ะ
นะฮะเป็นเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งครับไปซื้อที่ดินปรากฏว่าที่ดินคุณผู้ชมครับมันไปอยู่ใต้สายไฟฟ้าแรงสูงแล้วปรากฏมันปลูกบ้านไม่ได้ครับเขาก็เลยร้องบอกว่าโอ้โหฉันสูญเงินเป็นล้านเลย ว่าอย่างนั้นคุณผู้ชมครับคือเรื่องนี้นะทางผู้สื่อข่าวครับได้รับการร้องเรียนจากทางคุณโอ๊ตนี่พาไปดูแบบนี้ฮะนี่คือคุณโอ๊ตนะฮะคุณโอ๊ตเนี่ย48นะครับ คือไปซื้อที่ดินครับบริเวณตำบลไทรน้อยครับอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีเนื้อที่เนี่ย3งานก็คือประมาณสัก300กว่าวาเกือบเต็มไร่ฮะ300กับ79วานะฮะคือไปซื้อเนี่ยเธอบอกว่าเธอจะซื้อปลูกบ้านไปซื้อมาจากคนชื่อว่าคุณสุรพลพุ่มประดับนะฮะในราคา 920,000 แล้วก็มีการทำสัญญาซื้อขายกันในวันที่15สิงหาคมที่ผ่านมาที่สำนักงานที่ดินจังหวัดนนทบุรี คุณโอ๊ตบอกแบบนี้บอกว่าหลังจากนั้นมีการสั่งดินมาลงในพื้นที่แล้วก็ให้รถแบ็คโฮเนี่ยมาขุดปรับดินนะฮะแล้วก็ทำการเทเสาลงเข็มต่างๆนานาล้อมรั้วเสียค่าใช้จ่ายอีก 300,000 รวมๆแล้วเนี่ยนะกับไอ้ 920,000 เนี่ยก็เป็นเบ็ดเสร็จเนี่ย 1,220,000 คือเธอบอกว่าเธอเตรียมจะสร้างบ้านหลังจากนั้นเมื่อช่วงเดือนตุลาคมตนเองเนี่ยไปจ้างผู้รับเหมาเข้ามาตีราคาในเรื่องของการนำดินเนี่ยมาลงแล้วใช้รถแบ็คโฮขุดปรับหน้าดินพร้อมทั้งลงเข็มเทคานล้อมรั้วในช่วงที่กำลังก่อสร้างวันที่ 26 ตุลาคมปรากฏเธอบอกมีเจ้าหน้าที่จากการไฟฟ้าครับเข้ามาบอกกับตนเองว่านี่คุณพื้นที่ตรงนี้ มันสร้างบ้านไม่ได้นะ เพราะมันอยู่ใต้สายไฟฟ้าเสาไฟฟ้าแรงสูงเห็นไหมมันมีสายไฟนั่นน่ะอยู่บนหัวคุณนั่นน่ะคือถ้าเกิดไปอยู่ตรงนั้นน่ะ ตายนะ ตุยทันทีมีโอกาสตุยว่าอย่างนั้นก็คือตายเนี่ยคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
คือไฟฟ้าเนี่ยมันอาจจะแบบทำปฏิกิริยาต่างๆนานาเขาบอก เลี้ยงปลาปลายังตายเลยใช่ไหม
ใช่ ค่ะ
คุณโอ๊ตเล่าแบบนี้บอกว่าเมื่อช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาตนเองเนี่ยตระเวนหาซื้อที่ดินเพื่อจะปลูกบ้านเอาไว้อยู่ตอนแก่กับลูกๆแล้วก็หมาแมวโดยเลือกแถวแถวคลองฝรั่งตำบลไทรน้อยเนื่องจากตรงนั้นเนี่ยมันเดินทางไปมาสะดวก
ก็เอาเงินจากการขายบ้านอยู่ในตัวเมืองอะค่ะเอามาใช้หนี้แล้วก็ที่เหลือก็มาซื้อที่ดินแล้วก็ปลูกบ้านตอนที่กำลังขับรถเพื่อจะหาซื้อที่ไปเจอกับคุณป้าคนหนึ่งมารู้ที่หลังว่าป้าคนนี้เป็นแม่ของสุรพลก็แนะนำบอกว่ามีที่อยู่ข้างในไร่หนึ่งลูกชายขายแค่ล้านเดียวทางคุณโอ๊ตก็สนใจอะค่ะก็เลยเข้าไปดูพอดูแล้วก็ถูกใจก็ตกลงจะซื้อ จากการตรวจสอบแล้วก็พบว่าที่ดินที่ขายเนี่ยไม่ถึงไร่ตามที่บอกก็คือเป็นอย่างที่พี่หนุ่มบอกก็คือ3งาน79ตารางวาแล้วก็ตกลงราคากันที่ 920,000 ค่าโอนจะออกกันคนละครึ่ง หลังจากนั้นค่ะคุณโอ๊ตเล่าว่าก็ไปทำการซื้อขายกันที่สำนักงานที่ดินที่จังหวัดนนทบุรีตอนแรกก็จะซื้อแคชเชียร์เช็คให้แต่ว่าแม่ของสุรพลก็บอกว่าตนเองเป็นคนบ้านนอกไม่รู้เรื่องการขึ้นเงินขอเงินสดละกันและเดี๋ยวจะเอาเงินเนี่ยไปซ่อมแซมบ้านของลูกชายต่อมาหลังจากที่ทำสัญญาซื้อขายกันเรียบร้อยนะคะช่วงต้นเดือนตุลาคมคุณโอ๊ตก็เริ่มให้คนงานเข้ามาเคลียร์พื้นที่แล้วก็มาสังเกตว่าที่ดินที่ซื้อมาอยู่ใต้สายไฟฟ้าแรงสูงก็เลยมีการถามไปกับแม่ของสุรพลนะคะบอกว่ามันสามารถจะสร้างบ้านได้หรอแม่ของสุรพลตอบแบบนี้บอกว่าสร้างได้แต่โอ๊ตขยับไปสร้างริมไปสร้างอีกฝั่งหนึ่งที่อยู่ห่างจากสายไฟ ทีนี้ 26 ตุลาคมค่ะตอนที่คุณโอ๊ตกำลังสั่งคนงานให้เอาดินมาลงเพิ่มมีเจ้าหน้าที่ของการไฟฟ้าเข้ามาทั้งหมด 4 คนมาบอกว่าพื้นที่บริเวณนี้ห้ามปลูกสร้างบ้านห้ามปลูกสิ่งก่อสร้างใดๆให้ทำการเกษตรอย่างเดียว ตนก็เลยถามเจ้าหน้าที่ไปนะคะว่าแล้วทำไมเจ้าของที่เดิมเขาไม่บอกว่ามันสร้างบ้านไม่ได้เจ้าหน้าที่ก็แจ้งบอกว่าเจ้าของเดิมเขาได้เงินค่ารอนสิทธิ์จากการไฟฟ้าไปแล้วหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าก็มาวัดระยะให้สรุปแล้วคือทั้งแปลงค่ะไม่สามารถจะปลูกสิ่งก่อสร้างได้เลย ทั้งแปลงนะคะถึงขนาดที่อย่างที่พี่หนุ่มบอกค่ะก็คือถ้าเลี้ยงปลาปลาก็ตาย ก่อนหน้านี้ค่ะคุณโอ๊ตบอกว่าก็รู้นะคะว่าป้าที่อยู่แปลงข้างๆเคยโดนไฟดูดขณะที่กำลังตัดต้นไม้ต้องเข้าโรงพยาบาล
โอ้ นั่นนะคุณผู้ชมเห็นไหมบนหัวนั่นน่ะ
ค่ะ
เห็นไหมล่ะ
สายไฟแรงสูง
สายไฟแรงสูงไงแล้วเขามีระยะเขาด้วยนะ
ค่ะ
เนี่ยครับคือหลังจากนั้นคุณผู้ชมครับวันที่ 27 ตุลาคมนะฮะทางคุณโอ๊ตเนี่ยก็เดินทางไปที่สำนักงานการไฟฟ้านะครับเพื่อสอบถามข้อเท็จจริงดังกล่าวและในวันต่อมานะฮะเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเนี่ยก็โทรมาแจ้งบอกว่านายสุรพลนะคนที่ขายที่ให้เนี่ยนะรับค่ารอนสิทธิ์จากการไฟฟ้าไปแล้วจริงๆแต่ไม่รู้ว่าเท่าไหร่จึงได้มีการโทรไปสอบถามนะฮะทางฝั่งของคนที่เขาขายที่มาให้ก็ได้รับคำตอบบอกว่าไฟฟ้าเนี่ยจะมาเปรียบตนได้ยังไงเขาไม่ได้ซื้อที่ของตนแล้วก็มีโฉนดอยู่ด้วย หลังจากที่คุยกันนะฮะก็เห็นว่าทางฝั่งคนขายเนี่ยมีที่ดินเหลืออยู่ข้างๆ จึงบอกว่าขอแลกหน่อยได้ไหมคุณสุรพลก็บอกว่า ได้แต่ว่าขออีก600,000นะ
อืม
เธอเองก็เลยรู้สึกว่าอ้าวทำไมเอาเปรียบเขาจังนะฮะเพราะไม่ยอมบอกตั้งแต่แรกว่าที่ดินตรงนี้มันสร้างบ้านไม่ได้พอขอเงินคืนก็ปฏิเสธด้วยและท้าทายว่าถ้าอยากได้ก็ไปฟ้องร้องเอา เนี่ยฮะเอาลองฟังดูครับ
บ้านเขาอยู่ปากทางเข้าพามาดูที่ลูกชายเขาเขาก็ชี้หมุดให้ดูว่าหมุดอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะเนื้อที่เท่านี้นะ ขายให้ล้านหนึ่งเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเข้ามา4คนได้มาบอกพี่ว่าเนื้อที่ตรงนี้ห้ามปลูกสิ่งก่อสร้างใดๆทุกอย่างให้ทำการเกษตรได้อย่างเดียวแล้วทำไมเจ้าของที่เขาไม่แจ้งเราอ่ะแล้วเขาก็มาวัดให้พี่ดูว่ารัศมีไฟฟ้ามันไปถึงไหนถึงไหนสรุปแล้วคือเขาวัดเฉียงไปเฉียงมาก็คือทั้งแปลง ที่พี่ซื้อไว้เขาพูดกระทั่งว่าเลี้ยงปลาปลาตายอ่ะคืนเงินค่าที่ดินที่ซื้อขายกันที่พี่สูญเสียไปทั้งหมดเพราะพี่อ่ะลงเข็มแล้วถมดินแล้วพี่ไม่สามารถขนของออกได้ถูกไหมนอนร้องไห้ทุกวันค่าภาษีการโอนอยู่ที่ 920,000 แล้วพี่มาปรับดินจ้างแมคโครจ้างคนงานก่อสร้างหมดไปประมาณล้านสามกว่าค่าใช้จ่ายเยอะมากถ้าจะจบจริงๆอ่ะมันน่าจะจบอยู่ที่1.5 ล้านที่ของเขามีอยู่มาให้พี่แลกกันตอนนี้พี่คงไม่อยู่แล้วแหละอยู่ไปมันก็คือว่าอ่ะพ่อแม่เขาอยู่ปากทางเราอยู่ตรงนี้ต่อไปมันก็มองหน้ากันไม่ติดอยู่ดีถ้าเราได้เงินคือเรายังสามารถที่จะไปดูตรงอื่นได้ก็มีขายเยอะแยะที่ถูกต้องตามกฎหมาย
เนี่ยครับคุณผู้ชมครับอันนี้เป็นจากเนื้อข่าวนะฮะที่ทางทีมข่าวเขาส่งมา ก็คือคุณผู้ชมครับส่วนทางด้านของนายบุญทานช้างจันทร์นะฮะซึ่งแกก็เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่7บอกว่าไอ้พื้นที่บริเวณนี้เนี่ยมันมีเหตุลักษณะนี้บ่อยส่วนมากคนที่มาซื้อเนี่ยจะไม่รู้หรอกว่าซื้อไปแล้วเนี่ยนะมันทำอะไรไม่ได้มันไปปลูกสิ่งก่อสร้างไม่ได้เพราะมันอยู่ใต้สายไฟ แล้วก็เจ้าของที่เนี่ยก็บางทีเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ให้ข้อมูลทั้งหมดหรือเปล่าว่าอย่างนั้นนะฮะคือถ้าเกิดว่ามีใครปลูกบ้านไปแล้วเนี่ยนะทางการไฟฟ้าเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าหรือออกไป ต่อมาก็มีคนมาซื้อที่ผ่านในหน้าทางออนไลน์จ่ายเงินกันจนจบพอมาดูอีกทีเนี่ยถึงรู้ว่าทำอะไรไม่ได้ก็ต้องปล่อยเอาไว้แบบนั้นแหละนะ ต้นไม้เนี่ยก็รกร้างไปหมด นี่ฮะ เขาบอกมีอีกหลายรายนะที่ไปซื้อ
แล้วก็ทำอะไรไม่ได้ ทำเกษตรได้อย่างเดียว
เนี่ยครับ อ้าวโอเคแต่จริงๆเขามีระยะนะ
ค่ะ
ใช่ไหมเขามีระยะนะเขาบอกว่า ระยะเนี่ย เขาบอกว่าตามพระราชบัญญัติการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยพ.ศ.
ค่ะ
2511 นะครับเขาบอกว่าขนาดแรงดันไฟฟ้า 69,000 โวลต์เนี่ยนับจากจุดกึ่งกลางออกไปข้างละ9เมตร ก็รวมเป็น18เมตร
ค่ะ
นึกออกไหมพี่หมวย
ค่ะ
ก็คืออยู่ข้างใต้เนี่ยระยะที่มันออกไปอย่างเงี้ยนะถ้าเกิดว่าเป็นไฟนะฮะ ความดันไฟฟ้านี่อยู่ที่ 69,000 โวลต์นะออกไปนี่18
ค่ะ
เมตรแต่ถ้าเกิดแรงดันมันสูงกว่านั้นคือ 115,000 โวลต์นับจากจุดกึ่งกลางนะฮะออกไปข้างละ 12ก็ต้องไกลขึ้นเป็นประมาณสัก25ถึง25
ก็ต้องไกลขึ้น ค่ะ
เมตรก็ว่างั้นแต่ถ้าขนาดแรงดันไฟมันสูงไปถึง 240,000 โวลต์นับจากจุดกึ่งกลางออกไป20ถึง25 เมตรเลย
อืม
เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เนี่ยนะฮะถ้าเกิดว่าแรงดันสูงสุด 500,000 โวลต์นับจากจุดกึ่งกลางออกไปนะฮะ35ถึง40 เมตรเลย
อืม
ต้องแยกออกไปอย่างนี้อีก
ค่ะ
ไปอยู่ตรงนั้นไม่ได้อะ
อืม
ในระยะนั้นอะ
ค่ะ แต่อันนี้ไม่รู้ว่ากี่โวลต์
ไม่รู้แต่ว่าดูอย่างนี้ก็น่าจะหนักอยู่แบบพี่หมวย
ค่ะ
เนี่ย นะฮะเดี๋ยววันนี้ในโหนกระแสนะครับเราจะไปพูดคุยนะครับนี่นะวันนี้มานั่งนะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณโอ๊ตยืนยันเรื่องนี้ไม่ยอมเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
คุณโอ๊ตทราบใช่ไหมว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็บอกว่าเขาก็มีข้อเท็จจริงในการที่เขาจะพูดเหมือนกัน
ยังไม่ทราบค่ะ
เหรอฮะ
ยังไม่ทราบเพราะว่าหลังจากมีเรื่องเขาไม่ได้ติดต่อเราเลยค่ะ
เหรอครับ
ค่ะ
แล้วเรื่องนี้คุณไปร้องศาลหรือยัง
อันนี้ตอนนี้คือแจ้งความเรียบร้อยแล้วก็ เอาสำนวนยื่นกับการไฟฟ้าเพื่อขอหลักฐานไว้แล้ว
แต่เดี๋ยวนี้ต้องฟังอีกมุมเขาด้วยนะ
ค่ะ
อ่ะโอเค